อ่ะอย่างวันนี้เป็นยังไงแบบเรื่องของสูงของเสียง
เออ
มีความพร้อมไหมฮะ
อ๋อ
นุนิวเริ่มดีแต่พี่ซีเริ่มไม่ได้แล้ว
มันจะสลับกันเป็นนะ
รู้สึกเหมือนผมดีขึ้นแต่ว่าเฮีย
นุนิวนุนิวเป็นไงบ้าง
เป็นนี้บ่อย
อ่ะ
อ่ะเล่าเหตุการณ์วันนั้นก่อนก็ได้อะเกิดอะไรขึ้น
เหตุการณ์
เสียงหาย
เหตุการณ์วันนั้น อ๋อ ก็ถ้าเล่าย้อนไปก็จริง ๆ วันนั้นก่อนวันนั้นนะครับ ก่อนวันนั้นประมาณ สอง วันจริง ๆ เริ่มมีไอบ้างนิดหน่อยครับ ใช่ก็เลยลองตรวจตรวจดูว่าเป็นโควิดหรือเปล่าก็ไม่เป็นครับ ใช่จนแต่ว่าวันนั้นนะวันงานตอนช่วงกลางวันก็ยังปกติยังแบบ happy ยังร่าเริงยังตะโกนคุยกับทุกคนอยู่เลย
ตะโกน
แต่ว่าแต่ไม่ไม่ได้ตะโกนเยอะนะ ทุกคนอาจจะคิดว่าเสียงหายเพราะตะโกนหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่ใช่ครับปกติไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้บ่อยๆเท่าไหร่ครับแต่อยู่ดีวันนั้น
หนู หนูเสียงหายว่าหนูแบบว่าร้องเพลง เป็นแบบแอเรียลโหยหวนเป็นดิสนีย์ทุกวัน
แอเรียลเพิ่งลองช่วงนี้เท่านั้นยังไม่ได้ลองสักหน่อย
แต่ แต่หนูซ้อมแบบโหยหวนมาก อยากจะทำให้ดูแต่แบบเขินเลย
อยู่สองคน
ไม่อารมณ์เหมือนแบบว่า
ละครไทย
หนูรักในการร้องเพลงไงเวลาร้องเพลงก็จะแบบ ประมาณเนี้ยแล้วก็แบบชอบ
แล้วเสียงก็หายไปเลย
อันนี้ไม่ใช่เหตุผลนะอันนี้ไม่ใช่เหตุผลอันนี้แซวเล่น
ครับ
คือเสียงหายเหมือนแอเรียลไปเลยเหรอ
อากาศน่าจะเปลี่ยนบ่อยแซวแซว
ไม่เกี่ยวกับอะไรกับแอเรียลนะครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวแต่แซว
จริงๆนะมันคืออะไร
แต่คุณหมอบอกว่าเป็นคออักเสบครับใช่พอไปตรวจแล้วครับ แต่คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากช่วงนี้อากาศเปลี่ยนบ่อยครับ แล้วก็วันนั้นไปเจอแดดด้วยแดดแรงมากๆด้วย แล้วก็ไปลมทะเลด้วยครับไปนั่งเรือที่ทะเลแล้วก็ตากลม
หรือว่าพักผ่อนน้อย
มีส่วนด้วยครับ แต่จริงๆพักผ่อนน้อยไม่ใช่เพราะว่างานเยอะหรือว่าอะไรนะครับ ผมพักผ่อนน้อยเองครับมัวแต่
งานไม่เยอะอีกเหรอ
มัวมัว
ผมติดเกมครับ
มัวแต่เล่นเกมดูการ์ตูนครับก็เลย
นั่นก็คือเวลาพักผ่อนเราเหมือนกัน
จริงๆมันมันไม่มีอาการเตือนมาก่อนล่วงหน้าเลยเหรอ
มีแค่ไอนิดเดียวครับอยู่ดีๆมันก็แบบหายไปเลย
อืมอย่างซีนที่ทำให้แฟนคลับเป็นห่วงวันนั้นก็คือมีน้ำตาแตกกลางกลางงานด้วย
อ๋อ ใช่ครับวันนั้นแบบรู้สึกแต่จริง ๆ แค่รู้สึกว่าไม่เราตั้งใจมาร้องเพลงให้ทุกคนฟังเงี้ยครับแล้วช่วงกลางวันเรายังปกติอยู่เลย แต่อยู่ดีมันก็หายไปไหนก็ไม่รู้ครับ ซึ่งเราก็ยังไม่ได้ทันได้เตรียมใจเนาะครับ ก็เลยแบบก็รู้สึกเสียใจนิดหน่อยครับที่แบบว่าไม่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังวันนั้นก็เลยไม่ค่อยได้ร้องเพลงเลย จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้นอยอะไรมากขนาดนั้นครับ ตอนนี้ก็กลับมาดีขึ้นเยอะมากๆแล้วครับ
แต่ได้กำลังใจดีเฮียรีบเข้าไปปลอบเลย
ใช่
โอ้ยวันนั้นก็ตกใจเหมือนกันนะไม่คิดว่าหนูจะร้องเหมือนกัน
มันมันมาเองครับจริงๆ ไม่ได้อยากจะร้องเหมือนกัน
บวกกับแบบเสียงแฟนคลับบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ครับแบบเวลามีคนโอ๋จะยิ่งยิ่งยิ่งหนักเลยครับ
อืม
เออเฮียห้ามโอแล้วใช่ไหมหนูร้องให้
<laughs> ไม่ก็โอดได้
จังหวะตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมจังหวะตอนนั้นพี่ซีตกใจไหมที่แบบ
ตกใจตกใจตกใจแต่เราทำให้เข้าใจมากขึ้นเหมือนกัน เพราะว่าเราเคยมีเหตุการณ์แบบเสียงเกือบเป็นแบบนี้ฮะแต่ไม่ถึงแบบขั้นนี้รู้สึกว่า เข้าใจในความศิลปินในการรักในการร้องเพลงแล้วเขาแบบว่าชอบร้องเพลงเมื่อกี้ยังคุยอยู่อยากเป็นนักร้องนักร้องอยากเป็นศิลปินอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งมันเหมือนเป็นอะไรอะมันก็เปรียบเสมือนหัวใจนะเพราะมันเป็นสิ่งที่เรารักอะไรเงี้ยก็ทำให้เข้าใจแบบมากขึ้น
อย่างอย่างพี่ซีวันนี้ก็เสียงไม่ค่อย
ผมเป็นอย่างนี้บ่อยอยู่แล้วครับพี่
ตอนนี้ปกติ
จะแบบเป็นแบบแพ้อากาศอะไรเงี้ยครับผมเสียงแหบมีเสลดบ้าง
แต่ก็ไม่ไม่น่าจะเสียงหาย
ไม่ไม่จริง ๆ ก็อยากลองเป็นเหมือนกัน
เฮียอย่าเป็นเลย
แอบ
ยังไม่เคยเป็นเลย
อย่าเป็นเลย
อยากรู้ใช่ไหมว่ามันนิวนิวจะตอบยังไง
นุนิวจะปลอบยังไง ถ้าเฮียเป็นถ้าเฮียเสียงแหบเหรอ
ถ้าเสียหายนุนิวจะ
อ่ะสมมติหนูหนูลองเลยลองตอบเลยจ้ะ
ห้าสี่สามสองพี่ซีเสียงหาย
ก็บอกแบบก็บอกที่เฮียบอกแหละ
เดี๋ยวเป็นจริงนะหนูถ้าหนูปอบ ถ้าหนูปอบมาเฮียร้องไห้ทำไง
เฮียไม่ร้องหรอกก็บอกที่เฮียบอก
เนี่ยก็
กลับมาคุณหมอว่าไงบ้างคุณหมอให้ระวังอะไรบ้างอะนุนิว
อ๋อก็คุณหมอก็บอกว่าอย่าใช้เสียงเยอะครับช่วงนั้นครับ ใช่คุณหมอก็วันนั้นก็ฉีดยาด้วยครับ เพราะว่า <laughs> ไม่ต้องเล่านะ <laughs> ฉีดยาฉีดยาด้วยครับ เพราะว่ากลัวแบบว่ากินยาอย่างเดียวแล้วจะมันจะไม่กลับมาครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็มีงานที่ต้องใช้เสียงเหมือนกันครับกลัวจะกลับมาไม่ทัน
นุนิวเราตกใจไหมกลัวว่าเสียงมันจะหายไปเลย
ตกใจครับ
กลับมาไม่เหมือนเดิมเลยนะ
ตอนนี้ก็ยังแอบกังวลเหมือนกันครับเพราะจริงๆตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับยังเหลืออีกนิดหน่อยครับ แต่ว่ากลับมาเยอะเพราะเยอะมากๆที่จะแบบร้องเพลงให้ทุกคนฟังได้แล้ว
แต่ยังไม่ถึงขั้นที่แบบคุณหมองดใช้เสียงไปเลย
อ๋อยังยังไม่ถึงขั้นนั้นครับแต่ก็แค่ให้ระวังก็อย่าใช้เสียงเยอะ
จริงๆทางค่ายมีคุยกับพวกเราไหมเอ๊ะหรือเราจะเบรกงานลดงานลง
พักงานบ้าง
หรือพักผ่อนหรือเราไม่อยากพักเลย
จริงก็ไม่ค่อยอยากพัก <laughs> ใช่ครับจริงๆไม่อยากพลาดโอกาสใดๆเลย
อยากเจอแฟนๆตลอดอย่างเงี้ย
อยากเจออยู่แล้ว
นี่ก็เลย warm เสียงเป็นแอเรียล
อันนั้นผมแซว
เมื่อวาน
เห็น
เมื่อวาน
เห็นว่าตอน
แอเรียล
เห็นว่าตอนพาไปโรงพยาบาลนี่เฮียซีคือพาน้องไป ด้วยตัวเองเลย
ใช่หลังจากเสร็จงานก็ไปตรวจด้วยฮะไม่ใช่ตรวจแค่หนูตรวจด้วย
ไปด้วย
ด้วยก็เลยถือ
ใช่ตรวจด้วยกันเลย
ตรวจด้วยกันไปเลยตรวจทุกอย่างด้วยกันตรวจโควิดด้วยกันไปเลยว่าจะเป็นไม่เป็นอะไรเงี้ย
แต่ก็แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เป็นโควิดทั้งคู่เลยครับ
แฟนๆชมว่าเฮียแบบดูแลน้อง
โอ้ยจริง ๆ ก็ดูแลกันฮะอย่าคิดว่าเฮียดูแลน้องอย่างเดียวจริงๆก็ดูแลกัน
ต่างคนต่าง support ด้วยเนาะ
อ่ะ
ใช่
ร้องข้ามกำแพงล่าสุดติดเทรนด์โลก
ว้าว
ถามคนเดียวเลย
ติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างครับเป็นไงกับพี่มาย
ดีใจมากๆเลยครับ ใช่ตอนที่รู้ว่าจะได้ไปแบบ ที่รายการติดต่อมารู้ว่าจะได้ไปออกกับพี่ไมค์ก็ดีใจดีใจมากๆครับ เพราะว่าส่วนตัวฟังฟังวง โฟร์อีฟ อยู่แล้วครับ ฟังเพลงวง โฟร์อีฟ เยอะมากๆ แล้วก็ติดตามติดตามพี่ไมค์แล้วอยู่แล้วด้วยครับ ใช่แล้วแบบก็ดีใจอ่ะได้ร้องกับพี่ไมค์อ่ะ พี่ไมค์ พี่ไมค์น่ารักครับ
หนูหนู
พี่ไมค์สวยมาก
หนูจะดีใจกับเขาเรียกว่าอะไรได้ featuring กับศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆหนูจะตื่นเต้นทุกครั้งเห็นว่า happy
ใช่ครับจริงๆ
feel ตอนอยู่หลังกำแพงมันตื่นเต้นขนาดไหนคะนุนิว
คิดว่าน่าจะไม่ตื่นไม่ตื่นเต้นเท่าพี่ไมค์ <laughs> รู้สึกว่าพี่ไมค์น่าจะตื่นเต้นแล้วก็น่าจะเครียดกว่ามากๆเลย เพราะว่าเอ่อเราก็เคยไปข้ามกำแพงกับเฮียมาครั้งหนึ่งแล้วไปอยู่หน้ากำแพงเครียดมากๆเลยครับไม่รู้ว่าหลังกำแพงคือใคร ส่วนหลังกำแพงก็ชิวๆเลยครับไปเหมือนไปแกล้งเขาเหมือนไปแกล้งหน้ากำแพงเลย
เตรียมเตรียมแผนไปเยอะไหมครับว่าจะหลอกขึ้นมายังไง
จริงๆก็ไม่ไม่ไม่ได้เตรียมไปหลอกเยอะขนาดนั้นครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าพี่ไมค์จะจำได้หรือเปล่า
อืม
แต่หมายว่าเราก็ร้องเสียงจริงเลยนะไม่ได้ดัดเสียงหรืออะไร
ไม่ได้ไม่ได้ดัดเลย
เราดีใจมากที่เขาจับไม่ได้เพราะว่าก่อนหน้านี้รายการรายการหนึ่งเขาก็จับเราได้ว่านิวแน่นอน
เอกลักษณ์เสียงเรา
จริง ๆ ดีใจครับที่ยังมีคนที่จับผมไม่ได้อยู่ <laughs> เพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็คือไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือว่าคนรอบตัวก็คือพอร้องปุ๊บอ่านี่แหละนุนิว
เรียกว่าครั้งนี้ถือว่า complete เลยใช่ไหม
ก็ complete อยู่ครับใช่
กับการติดเทรนด์โลกเป็นไงบ้างคะครั้งนี้แบบมันแบบใจฟูขนาดไหนคะนุนิวครับ
ฟูมากๆอยู่แล้วครับ ใช่เพราะแฟนแฟนๆแบบ support ทุกๆงานจริง ๆ ครับ แล้วก็ช่วยเล่นเทรนด์กันบ่อยมากๆเลย แล้ววันนั้นก็ติดเทรนด์โลกด้วยดีใจมากๆเลยครับ ใช่ก็อยากจะให้ทุกคน support พวกเราแบบนี้ไปนานๆนะ
อืมมีคุยกับพี่ไมค์ไหมครับว่าอุ๊ยติดเทรนด์โลกเทรนด์โลกเลย
อ๋อจริงๆ ถ้าอันนี้ยัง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 ไม่ได้คุยเป็นการส่วนตัวครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเทรนด์ใช่แต่ก็มีแบบว่ามี reply ไปกันบ้างนิดหน่อยครับ reply story
เห็นมีที่แฟนๆแบบลงแบบสอนเต้นหยดน้ำตรงน้ำตากันด้วยวันนั้น
อ๋อใช่ครับวันนั้นก็มีเต้นหยดน้ำตากับพี่ไมค์ด้วย ชอบเพลงนี้มากๆเลย
อืมพี่ซีเป็นไงบ้างคะแบบได้เห็นน้องแบบได้ร้องคู่กับศิลปินที่ชื่นชอบ
อุ้ยจริง ๆ หนูไปทุกเขาเรียกว่าทุกยุคเลยนะ
แล้วเนาะ
ไปทุกรายการแล้วทุกยุคก็รู้สึกโหหนูเข้าใจแบบว่าอย่างที่เคยบอกว่าหนูอยากเป็นนักร้องอะไรเงี้ยเราคงแบบก็อยากให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็มีโอกาสอย่างนี้เรื่อยๆครับผมเพราะว่าการร้องเพลงกับคนที่เป็นศิลปินจริงมันสนุกนะมันได้รู้จักการเราได้เทคนิคใหม่ๆหรือว่าการร้องใหม่ๆอะไรเงี้ย
พี่ซีไปเมื่อไหร่ครับ
ไปไหนครับ
เป็นแขกรับเชิญ
ของ
หลังกำแพง
หลังกำแพง
จะมีจะมีไปบ้างไหม
หลังกำแพง จริง ๆ อยากไปเคยไปแค่หน้ากำแพง
หรือว่าสะดุดเผื่อมี
เขาหลอกถามไงเขาหลอกถามเธอไง
เราถามอยู่ว่าเผื่อเธอแบบว่า
ก็ถ้าก็ถ้ามี
แล้ว
สเทปก็ติด
เอออึกอักนะเนี่ยอึกอักนะเนี่ย
เขาบอกว่าเพิ่งมาเมื่อกี้
ถ้าถ้ามี
ไปมาเมื่อกี้
ถ้ามีหลาย ๆ เทปก็สามารถชวนได้ครับก็
อยากจะไปเป็น
ถือว่าเป็นโอกาสได้ฝึกการร้องเพลงของเราด้วย
อยากจะไปเป็นหลังกำแพงของนุนิวไหมคะ
จำได้ไหมถ้าเขาเขาอยู่เขาจะจำ
เขาไม่น่าจะเลือกนะครับเพราะว่าน่าจะจำกันได้
จำได้อยู่แล้ว
เออจำกันได้
ครับถ้าเกิดว่าเป็นเฮียอยู่หลังกำแพงครับ
หนูก็ดัดเสียงร้องเพลงเลยสิ
อ่ะถ้าเป็นเฮียหนูจะดัด <laughs> ว่าเฮียจำได้แน่นอน
เอาดราม่าของ
พี่ขออีกเรื่องนึงนะขอโทษนะพอดีว่ามันมีเพจนึงอะไรเงี้ยโยงอีกแล้วโยงคือคู่จิ้นแบบว่าแบบคู่จิ้นอย่างเงี้ยคู่จิ้นเพื่อเอางานอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็มันโยงมาถึงที่เราเลยอีกหนึ่งคู่ รู้สึกยังไงที่แบบเวลาเจอดราม่าโดนโยงตลอด
อืมจริงๆไม่มีด้วยเหรอครับ
จริงอันนี้โยงมาที่เรายังไม่เห็น
จริงๆอัน
อัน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 ตัวข่าวที่ไม่ให้ถึง
อ๋อ
อืมจริง
เวลาเกิดดราม่าอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
จริง
เออเวลามันเกิดดราม่า
อืมจริงๆอันนี้เราอาจจะยังไม่ได้จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาตามเท่าไหร่เลยครับเพราะว่าจริงๆช่วงนี้โฟกัสกับหลายอย่างมากๆเพราะว่ามีหลายโปรเจกต์มากๆครับไม่ว่าจะเป็นดับแสงระวีแล้วมีเดี๋ยวผมมีซิงเกิลอีกต้องเตรียมตัวมากๆไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ค่อยรู้ว่าเอามีมีอันนี้ด้วยเหรอ
ใช่ยังไม่ยังไม่ทราบ
ยืนหนึ่งในการถูกโยงเสมอ
ถูกโยงเพราะว่าเขาบอกว่าเออมันแบบว่าดังมากช่วงนี้แบบว่ากระแสมากมันจะโดนโยงไปง่ายที่สุดเพราะว่าวงการวายกำลังโดนโดนเขาเรียกว่าโดนโซเชียลถล่มเยอะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆ เรารู้สึกว่าเราก็เป็นตัวเองนี่แหละ เราก็อย่างที่ทุกคนเห็นเราแบบดูแลกันหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ take care กันหรืออะไร เราก็ทำด้วยความเต็มใจครับ เราไม่อยากบางทีเราไม่อยากคิดอะไรเยอะเราก็เป็นตัวของตัวเอง นี่ก็บอกหนูเสมอว่าเราก็เป็นตัวของตัวเอง ซึ่งบางเรื่องถ้าเราเราส่วนตัวเราก็ไม่ได้ว่าเราเป็นคนที่ดีบางเรื่องถ้าเรารู้สึกว่าเราผิด หรือว่าเรื่องไหนที่รุนแรงก็ให้สังคมตัดสิน แต่เรื่องไหนที่เรารู้สึกว่ามันสามารถหย่อนหรือว่าปรับตัวได้หรืออะไรก็อยากให้โอกาสในการแบบว่าเออทำตัวแบบให้มันดีขึ้นในบางเรื่องอะไรเงี้ยอันนี้
แต่เหมือนคู่เราก็จะเป็นคู่ที่จับมือแบบข่าวอ่าผ่านทุกดราม่ามาได้เป็นอย่างดี
เรียกว่าผ่านทุกข่าวมาแล้ว
เออผ่านทุกข่าว
ผ่านผ่านทุกข่าว
มาถึงข่าวดราม่าในด้านลบอย่างเงี้ยมันมันต้องคุยกันยังไง หรือว่ามันต้องให้กำลังใจกันยังไง
จริงๆผมว่ามันก็มีเรื่อยๆเนาะเราไปห้ามให้ทุกคนคิดไม่ได้ อย่างน้อยเราก็ต้องแบบคุยกันในบ้าน แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรจริงใจต่อกัน จับมือกันอย่างที่หนูบอกแล้วก็จับมือเดินไป ส่งหนูขึ้นฝั่งฝัน ส่งเฮียขึ้นฝั่งฝันหรือไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะเราแค่เป็นเราแล้วก็ happy ดราม่าอะไรถ้าเราไม่ได้ผิดอะไร เราจะไปสนใจทำไมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันนอยไหมพอพอหลายคน
ใช่
ถ้าเห็นก็นอย
เออว่าอีกแล้ว
แต่ก็ถ้าเราไม่ใช่ก็
เจอบ่อยเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย
จับตามองหลัก
ก็ถ้าถามว่านอยไหม มีใครที่แบบว่าโดน ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำอะไรแล้วเราโดนดราม่าบ่อยๆมีใครไม่นอยบ้าง <laughs> มันก็มีนิดหน่อยแหละครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ช่างมันถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำอะไรเราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว
นุนิวรู้สึกโชคดีขนาดไหนครับที่มีเฮียอยู่ข้างในทุกดราม่าเลย
โอ้
มันเป็นเด็กบ้าน
จริง
ว้าว
จริง
อยากได้แล้วล่ะคุณว่า
เกียรติสถานที่
ให้เกียรติสถานที่
เหมือน
ตอบก่อน
ว่า
ไม่จริงๆอยากอยากจะบอกทุกคนกลับมากกว่าว่า
ให้น้องตอบก่อนให้น้องตอบก่อนแล้วก็ให้เฮียปิด
ดีใจครับ ดีใจเพราะว่าก็จริง ๆ ก็อยู่กับเฮียมาก็สองปีกว่าๆแล้วครับ ก็จับมือเดินกันมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกยันวันนี้ก็ยังจะจับมือด้วยกันต่อไปแบบนี้แหละครับ จริง ๆก็ถ้าไม่มีเฮียอยู่ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามีเฮียนี่แหละครับสบายใจที่สุดแล้ว
เฮียอยากบอกอะไรกับน้องไหมคะ
อาเฮีย ที่อยู่ข้างๆน้องตลอด
โอ้ยจริงๆผมสบายใจมากเลยครับผมเพราะว่าจริงๆเราเราไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบเรื่องดราม่าอะไรเงี้ย ปกติถ้าเราจินตนาการถ้าเรายืนตรงนี้คนเดียวเราต้องแบบ เจอคำถามอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มีหนูสบายใจมากกว่าครับผมจะเป็นคนคนอื่นก็แบบ ไม่ใช่อ่ะเราทำงานเรารู้รู้จักกันมาแล้วเราแบบเดินทางด้วยกันมามันเข้าใจอะไรมากกว่า
รู้ใจกันแล้ว
แสดงว่าดีใจที่มีหนูเป็น partner
โอ้ยดีใจทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าเป็น partner เป็นคนดูแลเป็นอะไรอนาคตก็ตามแต่ก็จะดูแลกันอย่างนี้ส่ง